ดาราชายเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยเอ่อเอ่อเจ๊กอไก่กับดาราชายที่กำลังเป็นข่าวเนี่ย เรื่องการตบทรัพย์พยายามฉ้อโกงอะไรแล้วก็ฟังฟังฟังหูไว้หู นะครับมันอาจจะเป็นจริงตามนั้นก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เพราะเจ๊กอไก่ตัวนี้ก็ โดนทัวร์ลงโดนคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า ทำตัวเป็นนักตบทรัพย์บ้าง อะไรต่ออะไรต่างๆบ้างชื่อเสียงก็เสียหายชิบหายไปเราก็ไม่รู้ว่าใครจริงใครเท็จนะ ผมก็ไม่อยากจะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา เพราะทุกวันนี้ก็คนที่มาจัดรายการนักข่งนักข่าวก็ทำตัวเป็นผู้พิพากษาไป นะด่าเขาเป็นโจรมั่งติดคุกเท่านั้นเท่านี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากสื่อมวลชนนะครับ นะครับนักจัดรายการทั้งหลายนักข่าวก็ ใครต่อใครต่างๆก็อย่าอย่าทำตัวเป็นศาล <coughs> อย่าทำตัวเป็นศาลนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็สอบถามกันมาได้นะครับจะ inbox หรือจะโทรจะอะไรต่างๆเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์เพราะเราเหมือนพี่เหมือนน้องเพราะฉะนั้นก็ไปตัดสินเขา เพราะฉะนั้นเจ๊กอไก่กับดาราชายมีคลิปเสียงเนี่ยถามว่ามันค่อนข้างชัดไหมชัดแต่ว่าอย่าลืมนะเจ๊กอไก่กับดาราดาราชายฟอฟันเนี่ย นะครับก็ต้องไปชี้แจงว่าไอ้เสียงในนั้นเป็นยังไงถ้าถ้าชี้แจงได้ก็หลุด นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นเราก็นะเวลาเราจะมาวิเคราะห์เนี่ยผมเนี่ย นะมีหน้าที่เอ่อเรียนกฎหมายมาเพราะนั้นก็ ก็เป็นไงก็เอ่อเรียกว่าอะไรก็ฟังหูไว้หู นะครับเอ่อเจ๊กอไก่ตอนนี้ก็ทัวร์ลง คนด่าแม่งทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับด่าเพราะอะไรก็พฤติกรรมของตัวเอง นะครับเพราะอะไรเพราะพฤติกรรมของตัวเองดันไปพูดอะไรแปลกๆนะอ้างรัฐมนตรีน้ำ นะครับแต่งตั้งตัวเองให้เป็นดูแลสคบ เอ่อไปเก็บเงินเก็บทองมาส่งให้พ่อรัฐมนตรีอะไรต่างๆ นะครับไปพูดแบบนั้นครับ พอภายหลังมารัฐมนตรีเขาบอกเอาเขาไม่รู้จักเธอเลยเธอเป็นใครเจ๊กอไก่ นะครับไม่เคยนั่งโต๊ะคุยไม่เคยแต่งตั้งเลยอ้าว อย่างนี้ก็ชิบหายแล้วสิครับ นี่แหละครับเพราะปากตัวเราเองเราพูดเองไง นะครับเราก็ต้องไปชี้แจงว่าทำไมเราพูดแบบนั้น นะหนึ่งพูดไปเพราะมันปาก สองพูดไปเพื่อจะตบทรัพย์สามพูดไปสนุกปาก หรือพูดไปเพื่อจะฉ้อโกงเขา หรือเอ่อเป็นสันดานเอ่อนะหรือเป็นการแอบอ้างบุคคลอื่นเป็นปกติธุระ พี่น้องคิดยังไงเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดไปเพื่ออะไร นะนะครับพูดไปเพื่ออะไรว่าเนี่ยนะรัฐมนตรีน้ำเนี่ยนะแต่งตั้งเขาดูแลสคบมีอำนาจจัดการได้ทั้งหมด ใครมีปัญหาคดีแชร์ลูกโซ่เขาเคลียร์ได้จบอืมจ่ายเงินจ่ายทองมาให้เขาก็จบอะไรต่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดไปเพื่ออะไร นะครับเขาต้องไปชี้แจงถ้าชี้แจงได้ อ๋อพูดไปเพราะความมัน พูดไปเพราะความบันเทิงแต่ครั้นี้มันจะศาลจะเชื่อหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เวลาเราขึ้นศาลก็ต้องไปชี้แจงนะ นะครับถึงแม้จะมีคลิปเสียงชัดเจนต่างๆก็ต้องไปชี้แจงว่าพูดเพราะอะไรหนึ่งความมันความบันเทิงขี้โม้ขี้คุย นะไม่ได้มีเจตนาจะไปฉ้อโกงหรือตบทรัพย์อันนี้ก็เป็นแนวทางต่อสู้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นแต่ก็ไม่รู้ศาลเชื่อไหม ถ้าศาลเชื่อก็หลุดแต่ศาลไม่เชื่อก็ต้องติดคุกติดอะไรไปอันนี้ก็เป็นเรื่อง ต้องไปสู้กันในศาลนะครับในชั้นนี้เธอก็เป็นแค่ผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับเพราะนั้นฟังรายการพี่เดย์แล้วเราก็นึกถึงตัวเราเองวันหน้าเผื่อเราจะไปตบทรัพย์เขาไปฉ้อโกงเขาเราจะต่อสู้คดียังไง นะครับนะอันนี้ก็แนวทางการต่อสู้คดีเนี่ยฟังฟังไว้เนี่ยเราไม่แน่หรอกฟังฟังเสร็จแล้วอาจจะไปตบทรัพย์เขาก็ได้อาจจะไปฉ้อโกงเขาก็ได้มันไม่แน่หรือบางครั้งเราเป็นผู้เสียหายเราแบบเป็นบอสปันเป็นบอสพอเป็นดิไอคอนเนี่ย ถ้าเราโดนแบบเนี้ย คนจะมาฉ้อโกงจะมากรรโชกเราทำไงเราก็เรียนรู้จากคดีนี้ นะครับเนี่ยบอสปันบอสพอเขาฉลาดเขาก็มีการบันทึกเสียงบันทึกภาพไว้ ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ผมไปดูตะกี้บางเพจนะนอกจากจะมีคลิปวิดีโอมีคลิปเสียงเขายังถ่ายภาพขณะส่งมอบเงินนั่งประชุมอะไรต่างก็เจ๊กอไก่ก็ ก็ต้องไปแก้ลำเอา ถ้าแก้ได้ก็หลุดถ้าแก้ไม่ได้ก็ติดคุกกันนะก็แล้วแต่ไปขึ้นศาลนะผมดูในเพจเจ๊กอไก่นั่งหัวโต๊ะพวกดิไอคอนบอสเบิร์ดนั่งข้างๆเต็มไปหมดเลยแล้วมีคลิปเสียงคลิปภาพสอดคล้องกันหมดเลยถือเงินถืออะไรอ่าเขาก็ไปแจ้งตบทรัพย์พยายามฉ้อโกงอะไรต่างก็ผู้เสียหายเขาก็ไปกล่าวหาเจ๊กอไก่ก็ต้องไปสู้คดี ผิดถูกก็แล้วแต่ศาลตัดสินเพราะนั้น นะเจ๊กอไก่ก็ต้องอธิบายว่าไปนั่งหัวโต๊ะแล้วไปรับตังค์ก็เป็นปึกๆอ่ะสามแสนเจ็ดแสนหรืออะไรผมดูในข่าวแล้วก็ตะกี้ในในในเพจบางเพจเข้ามาตำแหน่งนั่งกันหมดเลย ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไปเอาเงินเข้ามาเรื่องอะไร ก็ต้องไปชี้แจงชี้แจงไม่ได้ก็ติดคุกชี้แจงได้ก็รอด นะครับนะ อันนี้ก็เพราะฉะนั้นเวลาดูข่าวสารก็นึกถึงตัวเราเอง แล้วเราก็ไปคิดดูว่าเออถ้าเราใครจะมาตบทรัพย์เราก็ต้องวางแผนตั้งกล้องซื้ออุปกรณ์มาซ่อนกล้องซ่อนอะไรต่างพอพยานหลักฐานมันชัด มัดตัว ผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็ดิ้นไม่หลุดมันดิ้นไม่หลุดก็เสร็จเหมือนกับเจ๊กอไก่กับ ดาราชายฟอร์ฟันเงี้ยโอ้โหคลิปเสียงมันชัดอ่ะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับยี่สิบล้าน คุยกับหนุ่มกรรชัยยังคุยแล้ว พี่หนุ่มพี่หนุ่มโอเคแล้วยี่สิบล้านโอ้โหมัน คลิปเสียงมันชัดแจ๋วอะ จะไปต่อสู้ว่า เอ ไอ จะไปต่อสู้ว่าอะไรเนี่ย <coughs> ตัดต่อเดี๋ยวนี้มันมัน มันไม่มีใครเชื่อแล้วมันเดี๋ยวนี้มันพิสูจน์ได้ เอ ไอ กับคนมันง่ายนะ อย่างรายการบางรายการที่เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ เรื่องคอมพิวเตอร์เขายังบอกมันมีโปรแกรมโปรแกรมตรวจสอบก็รู้แล้วไอ้นี่คนพูดไอ้นี่หุ่นยนต์อะไรต่างมันคือเดี๋ยวนี้มันจะไป จะไปต่อสู้อะไรแปลกๆหรือบางคนก็เรียกว่าแถอะไรเงี้ยมันก็ยากพี่น้องครับเพราะฉะนั้นฟังรายการพี่เดไว้จะได้ฉลาด นะครับจะได้ฉลาดจะได้เรียนรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องเป็นนั่นเป็นนี่เราจะมีอ่านะครับมีแนวทางในการที่เราจะเรียกร้องความเป็นธรรมหรือต่อสู้คดียังไงนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับ